ลองทางนี้กันบ้างฮะบินไปเลยโอ้โห เอาละฮะบินอีกแล้วฮะโอ้ไกลเลยฮะโอ้ เหมือนจรวดเลยทุกคน เหมือนมันไม่ใช่รถแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหฟิวออกนอกโลกได้ชิบหาย <laughs> มันบินไปไกลมากนะทุกคน โอ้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 เดี๋ยว นี่แกลองเครื่องเนี่ยโอ้ย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะอยู่ในเกม BeamNG ได้ครับวันนี้ครับเนื่องจากครับคลิปครับคลิป <laughs> คลิปครั้งที่แล้วนะครับผมลงเกี่ยวกับ GTR ไปรีวิว GTR ทุกคนดูนะครับวันนี้ครับผมจะเล่น GTR แบบใหม่ฮะด้วยการเล่นแบบว่าใส่ nitro นะฮะ speed boost ของเรานะฮะ speed boost สปูดบีทนะฮะนี่เป็นโทโบคู่สองข้างเลยมันเป็น nitro ที่แบบโคตรอภิมหาความเร็วนะฮะมันดันแบบพุ่งทะยานสู่นอกอวกาศได้เลยนะฮะโอ้ดูดินี่ผมเพิ่งติดมาข้างๆเลยเนี่ยโอ้โห แล้วดูนี่ GTR คันนี้สำหรับแข่งซิ่งโดยเฉพาะนะครับโอ้โหมาดูกันนะว่าวันนี้ถ้า GTR นะฮะใส่สปูดบีทของเราเข้าไปนะฮะมันจะเป็นยังไงนะฮะมาดูกันนะฮะใครเข้ามาแล้วไม่กดไลค์คลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ใจผมด้วยนะ subscribe กดกระดิ่งใครยังไม่ได้กดแจ้งเตือนฝากกดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ในครั้งหน้านะฮะเดี๋ยวผมวอร์มเครื่องคันนี้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะฮะว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ โอ้โหเป็นไง โอ้โหความเร็ว นี่กดแบบเบาๆนะนี่กดแบบเบาๆนะสี่ร้อยนะ เดินเครื่องนะ ใส่แบบเต็มที่นะโอ้ยความเร็วหกร้อยกว่า แค่หกร้อยก็แตกแล้วว่ะโอ้ โอ้โหเร็วมากไง โอ้โห นี่คือความเร็วของ GTR เวลาใส่สปูดบีแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆขับครับเพราะว่า GTR มันแรงจริงนะเวลาใส่สปูดบีแต่ถ้าแต่ถ้ามันเร็วเกินไปล้อก็เอาไม่อยู่นะฮะล้อแตกได้เลยนะฮะเอาละเดี๋ยวนี้ผมลองวอร์มเครื่องให้น้องๆเขาได้นำไปก่อนนะครับผม ไปให้น้องๆเขาเปิดนำกันไปก่อนเลยฮะ โอ้ GTR ทุกคันนะนี่คือ GTR ปกตินะครับโอ้โหเดี๋ยววันนี้ผมจะ GTR ไปได้หลายๆอย่างเลยใส่สปูดบีมันจะเหินฟ้าทะลุโอกาสหนักแค่ไหนนะฮะ มาทุกคันไปแล้วฮะไปฮะผมจะลองขับไล่แบบว่าไม่เอาเร็วมากนะฮะ ค่อยๆไล่เรียงไปฮะปล่อยเลยสี่ร้อยพอฮะ ดูฮะนี่ขนาดให้น้องๆเขานำก่อนนะฮะเนี่ยยิ้วเร็วมากฮะโอ้โหอย่างกันในหนังโอ้โหดูเลย โอ้โหฟิวโอ้โหแซงทุกคันที่ขวางหน้าฮะโอ้โหสปูดบีทมันดีอย่างนี้เองฮะ <laughs> แดกเดิกแซงหมดนะ โอ้เป็นไงรถพี่ใหญ่ฮะโอ้โหโคตรเร็วฮะความเร็วห้าร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ นี่คือเราใส่แบบความเร็วแบบพอดีพอดีนะทุกคนนี่คือพอดีนะห้าร้อยกว่าลายตาเลยฮะ โอ้โห เป็นไงใส่ speed boost เข้าไปช่วยได้เยอะนะฮะเดี๋ยวผมเบรกก่อน โหเบรกที่จานเบรกล้อเลยเห็นไหมฮะ โหใช้เบรกระยะไกลมากนี่ผมกดเบรกทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเลยเนี่ย โห เบรกแทบไม่อยู่ทุกคนมันเร็วจัดอะ หือดูดูเห็นซ้ายล่างไหมฮะสีเหลืองนี่คือจานเบรกล้อนะทุกคน อือเบรกไม่อยู่ฮะนี่เวลาเบรกที่มันกินระยะไกลมาก โอ้โห เดี๋ยวผมดูน้องๆขับก่อนนะ รอฮะมารอดักรอน้องๆนี่ น้องๆมาแล้วฮะ โอ้โหนี่แดกโอ้โหแดกแรงมากครับโอ้โห นี่ทุกคันมาด้วยความเร็วหมดฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหซิ่งมากครับแต่ละคัน เป็นไง โอ้โหแต่ละคันซิ่งมากนะฮะ ดูฮะโอ้โห คันไหนก็ซิ่งนะ แข่งกันสนุกครับ ฉากแบบนี้ผมชอบมาก ดูพี่ดำเราตามหลังมาเลยฮะคันสีดำเรา แหมรถน้องสีดำเราดีต้องบอกเลยว่า น่าจะช้าสุดในตระกูล gtr แล้วมั้งฮะ ไปฮะพี่ใหญ่อย่างเราฮะโอ้โหเครื่องยนต์เหลืองเลยฮะเครื่องยนต์เหลืองผมก็ไปได้ระดับนี้แล้วไปฮะบอกเลยว่าอีเจ้า gtr นี่ไปก่อนเลยฮะ มันขับความเร็วประมาณสามร้อยเราขับห้าร้อยนี่ก็คือแบบแซงได้สบายแล้วนะฮะ อืม โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหน้ายกทำไมหน้ายก <laughs> ล้อหายก็ว่าทำไมหน้ามันยกเหือ เฮ้ยเฮ้ยแบกเออเอาไม่อยู่แล้วโอ้ โอ้ เฮ้ยเออเอ้ยช่วยยินด้วยเออเออเฉียวเฉียวโอ้ เร็วจัดนะนี่ขนาดไม่มีล้อยังขับแซงได้คิดดู เร็วขนาดไหนอะ โคตรเร็ว โอ้โหเกือบชนสีดำละ ความเร็วค้าเป็นหมื่นเลยนะเป็นพันนะ โหมันเร็วจัดเมื่อกี้ พร้อมนะ ไปเดี๋ยวไปทันน้องๆฮะ อย่าขับขึ้นแซงน้องๆฮะ โอ้โหเขาไม่เกินห้าร้อยฮะเมื่อกี้แรงจัดล้อกระดกเห็นหน้าเห็นนึกว่าเห็นใช่ไหมฮะหน้ากระดกเลย โอ้นี่ ความเร็วเป็นของปีศาจจริงฮะ โหดูฮะ ฟิวโอ้โหอย่างกันในหนังโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิง โอ้โห ดูไป <laughs> โอ้ยเร็วจัดฮะแซงทุกคันที่ขวางหน้าฮะโอ้ เออดูฮะนี่ขณะนั่งขับอยู่นี่แซงแบบไม่มีล้อ <laughs> โอ้เร็วจริงจังฮะ บินไปเลยนี่โอ้โหเออลงน้ำแม่งให้หมด <laughs> นี่คือ gtr เวลาใส่ใน speed boost ของเราฮะโอ้โหยับเยิน โอ้ ขับตกล่องอีกไหมเนี่ยพวกมึงนี่ฮะพลาดแล้วเชียว ไอ้พวกนี้แปลกนะฮะ ทางนี้ขับไม่ขับนะฮะ ขับตกล่องน้ำกันหมด ดู หลอนเลยฮะ ขับตรงนี้ไอ้ไอ้หลอนอ้าวขับต่อได้นี่ เออมันก็ฉลาดนะฮะไม่เห็นโง่เลย เนี่ยขับได้ สบายฮะ นั่นไงกูไม่น่าชมมันเลยเรียบร้อยไปหนึ่งฮะ ลงน้ำหมดฮะล่วงน้ำหมดฮะ ทุกคนนะจำด่านนี้ก็ได้ไหมฮะนี่ด่านคลาสสิกพื้นฐานของเราเลยนะฮะโอ้โหด่านแรกๆที่เราเล่นกันเลยฮะไหลลงนะฮะจากที่สูงฮะแหลมครับไปฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู GTR คันธรรมดาธรรมดาธรรมดา <laughs> ธรรมดาไหลลงจากแรมก่อนนะฮะสภาพเป็นยังไงนะครับ ไปฮะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งฮะ ไปฮะ ดูนะฮะนี่ GTR นะครับคันปกติฮะนี่ก็ ไหลลงแบบชิวๆไปเลยฮะ โอ้โห โอเค ไปก่อนละสีน้ำเงินนะนี่ไหลลงแบบนิ่มๆฮะเออลงแบบนิ่มๆฮะ โอ้โหแค่ยางยุบๆฮะ โอ้โหชนขอบฮะพลิกพลิกลงแม่น้ำไอ้พลิกลงขอบสระไปเลยฮะ คันนี้ฮะมาเบาๆโอ้โห หมุนลงไปฮะนี่คือการลงอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นไป <laughs> โอ้กำลังอธิบายเลยโอ้ขึ้นมาบนหอนี่สวยมากมันจะมีสักกี่คันที่ทำอย่างนี้ได้ครับเนี่ย โอ้โหคาหน้าคาตา อะไรจะบังเอิญเป๊ะขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้ ดูล้อฟรีใหญ่นะฮะ ดูสภาพ นี่คือรถ GTR ธรรมดาธรรมดานะที่ไหลลงจากที่สูงนะฮะจากด่านแรมของเราจะเป็นสภาพนี้ฮะและดูนี่ฮะ GTR ที่ใส่สปูดบีทของเรานะฮะ เอาละฮะทุกคนเตรียมจับตาดูให้ดีฮะมันจะไปไกลขนาดไหนครับ พร้อมแล้วไป เอาเลยเว้ยความเร็ว อุ้ย ฟิว บินได้ GTR บินได้โอ้โห เออก็ว่าทำไมจีดมันอยากได้ GTR มันบินได้เนี่ย โคตรเอาเรื่องอะ โอ้โห เออเมื่อกี้ไม่ได้ slow motion นะฮะ โอ้โหเข้าใจแล้วทำไมอีถึงอยากได้ GTR นะฮะ ขอดูภาพจะใช้อีกครั้งฮะเมื่อกี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ดู slow motion นะฮะ โอ้โหทุกคนจะได้เห็นภาพสวยๆไปพร้อมกันนะ โอ้ยดูฮะ เร็วมาก โอ้โหนี่ โอ้โหมันบิน โอ้โห ทุกคนดูเนี่ยเหมือนรถบินได้ <laughs> โอ้มันเร็วมาก เอ้ยเอ้ ยา ภาพยังสวยเออ เอาเรื่องแท้ว่า อันนี้ว่าน่าตกใจแล้วฮะอันนี้น่าตกใจกว่า แม่งโคตรสวยเลยลงมาจังหวะดีมาก เอาละฮะทุกคนนะนี่ก็เป็นด่านใหม่นะครับผมที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยได้มาเล่นทุกคนดูนะนี่เป็นด่านแล้วแบบใหม่ไหลลงนี่ฮะดินแล้วก็เหินเข้าเมืองมาเลยฮะขอเป็นนิสสัน gtr แบบตัวยังไม่ใส่สปูดวิ่งก่อนนะฮะขอคันสีแดงเล่นบ้างฮะ มาดูมันเหินกันนะ โอ้โหนี่ บินไปเลยนี่อันนี้บินแบบธรรมดาฮะ นิ่มๆขอแบบนิ่มๆฮะ โอ้โห ปึ๊ก จู้สวยๆฮะ โอ้โหลงร้านโทโบเบอร์เกอร์เนี่ย <laughs> สภาพ นอนหงายเลยนี่ฮะรอบนี้ฮะเป็นนิสสัน gtr แบบใส่สปูดบีสีน้ำเงินของเราฮะ ดูกันครับ โอ้โหดู บินไปเลย <laughs> เร็วมากโอ้ ข้างหลังเปิดไปไหนวะเนี่ยโอ้โห ข้ามเมืองมาลงเขาอะ เออ <laughs> เกี่ยวต้นไม้เลยฮะโอ้โห เดี๋ยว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 อะไรมันวิ่ง <laughs> โอ้ยมันเหมือนมีอะไรวิ่งบนรอบต้นไม้อยู่อะ โอ้โห แม่ดูเนี่ย เขาไปสิงร่างกับต้นไม้เลย โหบินมาต้องไกล เอาเรื่องไอ้คันเมื่อกี้บินไม่เท่าไหร่ฮะถ้าเป็นคันลายนี้นะผมบอกเลยว่าน่าจะบินไปไกลฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะโอ้โห ดูฮะ ฟิวว้าว <laughs> พามุมภาพยนตร์ไปไหนเลยโอ้ เมื่อกี้มุมภาพยนตร์ทุกคน บินไกลจัดฮะอุ้ย ว้าวว้าวโอ้โห บินเฉียดเขาเหมือนเครื่องบินแบบเหมือนจรวดเลยอะ โอ้โหมันเร็วมาก โอ้ ว้าวังอะ ดูดินี่ยังบินอยู่เลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ อันนี้ไม่ได้ slow motion นะทุกคน โอ้โหเหลือแต่ซาก เร็วแรงทะลุนรกจัดเลยฮะ แต่แบนยับนะ ขออีกรอบหนึ่งครับเผื่อทุกคนเมื่อกี้อาจจะไม่ชอบมุมมองภาพยนตร์นะเอามุมมองปกตินะฮะนี่ดูฮะโอ้โห เห็นไหมฮะนี่คือสภาพรถ บินได้เลยนะฮะ ดูดิฮะ โอ้โห เฮ้ยนี่มัน มันบินแล้วนะเนี่ย ทุกคนมันไม่หยุดแล้วนะฮะเนี่ย โอ้เกิน เกินไป <laughs> แรงโน้มถ่วงอะไรวะเนี่ย ทุกคนครับมันบินไม่หยุดแล้ว แต่ผมไม่ปล่อยคันแรกมันก็ไม่หยุดนะเนี่ยเอ้ามันจะออกโอ้จะหลุดแมปเลย อืม อันนี้เกินเกินไปมากนะทุกคน <laughs> ทีดาวเวลาใส่สปูดบีนแม่งบินได้เลยฮะคันนี้ โอ้ไฟท้ายหายหมดแล้วเป็นช่องโบไปแล้วฮะ คนว่ามันจะไปไหนครับเนี่ย โอ้โห รีบกดให้มันลงนะทุกคนหลุดแมปไปเลยฮะโอ้โหทะลุมิติออกจักรวาลไปไกลเลยกู ไปแล้วฮะช้อนใต้แมป <laughs> เกิน โอ้เอาเรื่องมากทุกคนฮะเมื่อกี้ทางเมื่อกี้มันเป็นเหินไอ้นี่ไปฮะเดี๋ยวผมจะลองเหินไปฝั่งนู้นบ้างฮะโอ้โหบนเขานี้ต้องบอกเลยว่ามีทางเหินหลายสะพานนะครับ เอาละฮะ ลองทางนี้กันบ้างฮะบินไปเลยโอ้โห เอาละฮะบินแล้วฮะโอ้ไกลเลยฮะโว้ยเหมือนจรวดเลยทุกคน เหมือนมันไม่ใช่รถแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหฟิวออกนอกโลกได้ชิบหาย <laughs> มันบินไปไกลมากนะทุกคน โอ้ โอ้นี่มันมันจรวดเนี่ย SpaceX ยังอายบอกเลยโอ้อีลอนมัสก์ต้องมาดูงานนะฮะบอกไว้ก่อนโอ้นี่ ไปไกลเลยฮะโอ้โหพุ่งเป็นจรวดเลย ฟิวหนวดบินขึ้นไปนู่นแล้วฮะ ไปแล้วฮะอืม โอ้โหผมบอกเลยอีลอนมัสก์ต้องมาดูงานที่ BeamNG ได้แล้วฮะ <laughs> มันบินไม่หยุดเลยเนี่ยดูเป็นไงอะไร <laughs> บินขึ้นไปแล้วฮะ อ๋อ สุดมาก เกินไป ดูนะโอ้โหบินบนอากาศเลยฮะโอ้โหไปยุบโอเลย <laughs> ไอ้นี่เขาถ่ายคลิปได้แค่มึงปะเนี่ย โอ้อ้าวเฮ้ย speed boost หมดแล้วนะฮะ ไปต่อไม่ได้นะ เอาวะถึงเวลาล่วงแล้วมึง โอ้ เกินไปมาก ตกแล้วฮะ ดิ่งพระสุดท้ายทุกคน วิว ดูมองภายในฮะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยมองภายใน ดิ่งมาก วิว โอ้โหดิ่งฮะ โอ้ขอบแมปพอดีเลยฮะ เอาละฮะตกแล้วฮะ ตกไปแล้วฮะวิว โอ้โหโทโบหมดคือหมดสภาพเลยนะฮะ โอ้โห ปังโอ้โหไม่ต้องสโลว์เลยฮะ โอ้โหนี่ยังดียังไม่หลุดแมปฮะแต่ผมชอบตอนมันบินขึ้นมาทุกคน โคตรสวย โอ้โห แรงโน้มถ่วงนี้มันคืออะไรกันครับเนี่ยหลักฟิสิกส์ เอาเรื่อง ใครชอบคลิปอะไรแบบนี้นะฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อี พี หน้าอยากดูอะไร ให้ผมทำอะไรในเกม BeamNG ได้งี้อีกนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ฮะ ผมแม่งโคตรหลุดโลกเลยว่ะ อี พี นี้ <laughs> หลุดโลกจริงฮะทุกคน เฮ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ